ครับเช้าทุกคนที่มาดูคลิปนี้ด้วยนะครับวันนี้กับช่องปุ๊บปั๊บสองแปดอั่งเปาศูนย์สามนะครับผมจะมาเล่น Blox Fruits แต่ผมคลิปนั้นผมได้ทำการ อัดคลิปเอาไว้แต่น้องผมนะครับดันมาร้องเพลงใส่แต่ผมไม่รู้นะครับว่าจะติดลิขสิทธิ์หรือเปล่าผมเลยตัดสินใจไม่ลง และผมเลยมาทำคลิปใหม่และตอนนั้นผมว่าจะอัดจนถึงเลเวลสิบแต่มันไม่ถึงผมเลยต้องปิดคลิปไปก่อน แล้วผมว่าจะลงเลยไม่ลงแล้วคลิปที่มันผิดพลาดนั้นผมได้สัญญากับทุกคน เอาไว้ว่า ผมจะไปเกาะลิงถ้าผมถึงเลเวลสิบ โอเค เหลือแค่ตัวเดียวเท่านั้นแล้วผมจะเลเวลสิบ ไป ชิง โอเคเลเวลสิบเป็น
เกือบได้ที่หนึ่งเลยอี
ที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมไม่รู้นะคะว่าน้องผมจะมาเล่นด้วยหรือเปล่าถ้าน้องผมมาเล่นด้วยผมจะช่วยน้องผมฟาร์มนะครับ
ไม่จริงครับไม่จริง
โอเคเรามาเก็บกล่องสมบัติกันนะครับทุกคน โอเคได้เงินมาสามร้อย
โอเคเตรียมตัวฟังเพลงไว้ได้เลย
ชิง
เดี๋ยวไปเปิดเพลงกัน
เออทุกคนครับตอนนี้ Free Fire อัปเดต ใหม่แล้วนะครับดีกว่าเดิมผมว่าน่าจะดีกว่าเดิมนะเพราะว่า ตรงแต่งตัวมันมันดูพิเศษสำหรับผมมากเลย มัน save ชุดได้ด้วยนะ เรียกว่า save หรือเปล่าผมไม่รู้
เซฟได้แค่สองสามชุด
แต่ผมอยากให้น้องผมมาเล่นด้วยจัง น้องผมไปดัน rank ก่อนผมแต่ไม่เป็นไรครับผมยอม rank น้อยกว่าน้อง ผมเพื่อให้ได้คลิปนี้มาให้ทุกคนชมนะครับ ปูม อ้าวต่อยไม่ดู งั้นก็ต่อยหวยนี่เลยละกัน
ผมรู้สึกว่าผมเล่นคนเดียวแล้วตึงกว่า
ปูมกระเด็นเลย ฟิง โอเค เราไปเกาะลิงกันครับทุกคน ฮ่าเสียดายจัง งั้นผมจะอยู่เกาะนี้ไปก่อนนะครับ ฮ่า ไหนๆก็ไม่มีผล นี่มันท่าเรือ ที่จะไปเกาะลิง
เอากด
และเกาะกลาง
ยืนก็ได้
แต่เกาะกลางเขาไม่ให้สุ่มผลนะครับเกาะกลางเขาให้ซื้อผลหรือเปล่าไม่รู้นะครับที่ผมเคยเล่นมา
ซื้อ
โอเคซื้อผลนะครับ
เกาะลิงสุ่มเอ้ยเกาะลิงสุ่ม <laughs> สุ่ม
เออเกาะลิงมันมีที่ลับนะครับกล่องสมบัติสี
ผมเคยไปทอง
ฟ้า ผมจำได้สีฟ้า
ฟ้าได้เยอะสุด
ใช่ฟ้าได้โคตรเยอะ
โดดอู่เรือดีกว่า
และอันนี้น่าจะเป็นเกาะลอยฟ้านะคะที่ผมจำได้
ใช่เกาะลอยฟ้าที่อู่เรือไปกับผมที่ตรงนั้นมันจะเป็นเหรียญ
คลิปที่ผิดพลาดนะครับผมได้อัดเอาไว้แล้วผมตั้งใจว่าคลิปนั้นผมจะทำยี่สิบห้านาทีแต่มันก็เกินมาแค่ไม่กี่วิเองแต่ผมตัดสินใจไม่ลงแต่ทุกคนก็อดดูคลิปนั้นนะครับขออภัยไหแตกนะครับ
อภัยหายแตก
โอเค ในเมื่อที่เราก็ไม่มีผล อะไรก็ไม่มี เพราะว่าผมไปเกาะกลางนี่ไหมไปซื้อผล แต่ไม่เอาดีกว่าผมอยากมี
มัน มันใช้เงินเยอะนะ
ผมอยากมีของไปพร้อมน้องผมอะทุกคนทำไงดี
ตั้งแสนตั้งล้าน
ไม่ไอพวกของกากๆมันถูกอยู่ ทำไงดีน้องผมก็ไม่มาเล่นด้วยแล้ว
เฮ้ย หอคอย อะไรอ่ะ
ในเมื่อที่น้องผมไม่มาเล่นด้วย
โดนโดน
ผมอยากให้น้องผมมาเล่นด้วยคิดถึง
โดน
ที เอ็น ที โอเคงั้นผมจะเดินวนอยู่ตรงนี้จนกว่าน้องผมจะเข้ามาในเกมนะครับ เพราะผมอยากให้น้องผมมาเล่นด้วยมาก เพราะว่าน้องของผมเป็นความหวังสุดท้ายแล้วไอไอดีเก่าบอกฟุตผมนะครับผมใช้ผลควันแล้ว ผมอาศัยอยู่ที่เกาะบากี้ และตีบอส ยังไงก็ไม่ตายเพราะตอนนั้นผมเลเวล ยี่สิบหกและน้องผมเลเวลสิบสามนะครับทุกคน แต่มันมีวันหนึ่งครับทุกคนน้องผมเลเวลแซงผมเฉยเป็นสามห้าแต่ผมยี่สิบหกตอนนั้น
แบบแรงรถ
คือผมอึ้งมากเฮ้ยมาเล่น Roblox ด้วยกันเถอะ
ไม่
อ้าว
คลิปหน้า
เฮ้ยคลิปนี้นะ
เพราะผมเลเวลเยอะกว่าพี่ชายผม อยู่
ไม่
อยู่หนึ่งแสน
เฮ้ยมาเล่นด้วยกัน เขาอยากให้น้องผมมาเล่นด้วยจังเลยอ่ะ
อยากดันแรง
โอ้โหทุกคน น้องผมมาไปเริ่มแรงแล้วอ่ะ
คลิปหน้าเจอกัน
โอเค อี พี สองน้องบอกว่าเจอกันนะครับ เรามาดูกันว่า อี พี สองจะมีน้องผมอยู่ในนั้นหรือเปล่าถ้าไม่มีคือ ไม่ใช่ลูกผู้ชาย อ่าไม่ใช่ลูกผู้ชาย
ลูกผู้หญิงครับลูกผู้หญิง
โอเคน้องผมเป็นลูกผู้หญิงนะ
อย่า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 
ฟิง อ้าวผมมาตรงนี้ได้ไงวะ รวยแล้วการคอมโบผิดพลาด มัดอักขี้ ปุ้มขี้ระเบิดเลยทีเดียว
ไม่ใช่เอานี่ไปดู เป็นไง Free Fire ตอนนี้ Free Fire กรอบทอง
เออ Free Fire เกาะล้อมันเป็นสีทองนะครับทุกคนคือ ชอบมากน้องผมเอาให้ดูนะครับ ฟิง
ดูอีกรอบไหม
ว้า
<laughs> ผัดวันประกันพรุ่ง
ปู โอเค เจ้าผมตายได้เลย
เออ
เย้ เย้ ดาบแห่งอัคคี ตูดูดูดู ฟันมั่ว ผมว่า drop กล่องเงินน่ะผมว่ามัน drop เยอะสุดแล้วมากกว่าของทองมากกว่าของฟ้า เพราะว่ามัน drop เยอะสุดแล้ว
แต่น้อยกว่าของกาก
ผมจะไปที่ผลไหนเอาไม่ใช่ <laughs> ผมจะไปที่เกาะไหน
ลิงไง อยู่ใกล้ๆ
ผมจะ ผมอยู่เกาะนี้ และนี่คือเกาะกลางสามารถไปได้แต่มันมีบอสเลเวลหนึ่งร้อยด้วยนะทุกคน และอันนี้เกาะลิงมีบอสเลเวลยี่สิบห้า
นะเกาะกลาง ห้าหก
เกาะบากี้มีบอสเลเวลสามสิบห้า
เอาร้อยกว่า
และก็เกาะอันนี้มีบอสเลเวลเป็นร้อยอ่ะแล้วก็เกาะหิมะผมเคยไปกับน้องผม บอสเล
สองร้อยกว่า
บอสเลเวลโคตรเยอะ
สองร้อย
แต่ทำไมในแผนที่นี้มันไม่มีเกาะลอยฟ้ามัน หรือว่าไอ้เกาะนี้เป็นเกาะลอยฟ้า แผนที่น่าจะเล็กไป มันน่าจะเขียนมาไม่ครบน่าจะเขียนแค่ อันอันเด่น ผมจะย้ายเกาะดีไหม ไม่อยากย้ายอะทุกคน
เฮ้ยผมเจออะไรที่พื้น
ย้ายแล้วมันแบบเสียเปล่าทุกคน แล้วผมจะช่วยน้องผมฟาร์มยังไง งั้นผมจะไปเกาะกลางเพื่อไปเอาผล เอาไหม ให้เปาเอาผลก่อนนะ โอเคน้องผมอนุญาตให้ผมเอาผลก่อนแล้วกันนะครับ
เพราะอะไรผมก็เกินมาแล้ว
ผม
บอกฟุตผม โดนพี่ชายเกินก็ไม่เป็นไรเพราะผมเกิน
เอาเรือฟรี
เรือเน่า เออส่วนใหญ่ผมกับพี่ชายผมชอบเอาเรือฟรี
ด้วยความที่มันไม่ต้องเสียตังค์เอา มันไปยังไง
พายเรือไม่เป็นเหรอ ก็กด
อ๋อมันต้องนั่งเบาะหลัง
ใช่แล้วก็เดินมา
โอเค ผมลืม ผมก็นั่งเบาะหน้าอยู่ตั้งนาน เฮ้ยเรือไปเกาะกลางสิเว้ยเรือมันบังคับยากนิดนึงนะถ้าเล่นในโทรศัพท์อะ
เล่นในคอมก็คลิกซ้ายคลิกขวาคลิกหน้าคลิกหลัง
เรือผมมี เอช พี เออเดี๋ยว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 จะเลี้ยวไปอะไรตรงนั้นล่ะ ผมจะไป save ที่เกาะกลางดีไหม
เอาดิ ผมว่ายน้ำได้
โอเคน้องผมอนุญาตแล้วนะครับ งั้นก็ไปเลยละกัน
แต่พี่ชายผมยังไงก็เซฟไม่เป็น
save เป็นต้อง save กับคนขาวๆแน่ไงผมเจอแล้ว เฮ้ยสมบัติ เนี่ยเกาะนี้ผมมันเรียกง่ายผมว่าเป็นเกาะแห่งสมบัติเลยแหละ เพราะว่ามันมีของเยอะมาก เอ้ย แล้วผมได้ยินเสียงต่อสู้
ไม่ใช่คนแก่ๆคนนั้นให้เรียกเขาว่าอีแก่
ไอ้แรงไปเปล่า
มุก ยิง วี เอส เอส ใส่ผมไม่โดนสินะ
save เรียบร้อยนะครับทุกคน ใช่ตัว save เปล่าวะ ผมกังวลวะ มีเสียงต่อสู้ด้วยนะ เกาะกลางน่าจะเป็นเกาะแห่งการต่อสู้เลยแหละ
เกาะแห่งสู้ซ่าสู้ซ่า
โอเค ได้เวลามาซื้อผล เอาผลมาไอ้ลุง โอเค ได้เวลาไปเลือกผล <laughs> มีเกาะห้าพันกับ เจ็ดพัน ผมชอบผลหนามมากเลยครับทุกคน เพราะว่า ผลหนามนั้นน่ะ เป็นผลที่ผมใช้ จากผลไอ้สปริงอ่ะ เออ แล้วจากนั้นผมก็ใช้ผลบอม หลังจากนั้น ก็มีคนทิ้งผมปากี้ให้ผม และจากนั้นผมไปเจอผลอะไรไม่รู้ ลองกินมั่วๆ ได้ผลปีศาจ ไอ้ดำๆอ่ะ แล้วจากนั้นผมก็กินผลอีกผลหนึ่งน้องผมเป็น คนหามาให้ น้องผมไปสุ่มมา แล้วปรากฏว่ามันผลควัน ซึ่ง ผม ไม่รู้ทำไมอ่ะ ทำไมผมติดใจผลนี้มาก
หนูทดลอง
เนี่ยเนี่ยเนี่ย คือ มันบินได้อะ แต่ไอ้ผล น้องผมใช้ผลไฟ
บินได้ แถมเป็นบาเรียป้องกันได้ด้วย
นี่นี่ไอ้ดำๆอันเนี้ย เฮ้ยผมเคยใช้ผลแสงกับผลน้ำแข็งด้วยนะครับทุกคน มีคนเอามาให้ ผลยางยืด ไอ้นี่ไง ผลแมกมา อันนี้แหละที่ผมกับน้องผมเคยได้พร้อมๆกันแล้วมันดีมาก คือผมรักตอนนั้นมาก โอเค
เอ้า
ผมจะใช้ผลบอมไปก่อนนะครับ
ปาระเบิดอยู่ตั้งนานออกเกมแล้วหรือ โอ้โอ้มีคนมีคนมีคน
ห้าพัน
แล้ว เติมยาวิ่งเติมยาแล้ววิ่งเติมยาแล้ววิ่งเติมยาแล้ววิ่งเออไม่ทัน
ขอบคุณ โอเค
โอ้แรงแดง
ผมได้ผลบอมมาแล้วนะครับ ไหนลองใช้ดิ เฮ้ย
เฮ้ยบวกสี่โชคดี
มีอยู่สองความสามารถ นี่บนนี้นะครับมันจะมีกล่องสมบัติ
เราเล่น อี พี แปดเจอกัน เราเล่นสองนั่นแหละ
โอเค ผมว่าตอนนี้กล่องน่าจะเกิดแล้วแหละ โอเค ไม่เกิด
ฉลาดน้อยอร่อยมากฉลาดน้อยอร่อยมากฉลาดน้อยน้อย
เฮ้
อร่อยมกมก
นี่มันน้องผมนี่เนาะ
<laughs> ไม่ใช่
ตอนนั้นผมกับน้องผม เอ้ย
นักล่าค่าหัว
ใครนะ
เป็นนักล่าค่าหัว
เฮ้ย มีปีก อย่าใช้ผลอะไรนะ ผลที่ผมอยากได้ที่สุดในเกมนะครับมันแรงมากนะคือผลมังกรนะครับทุกคน
เอ๊ะอันนี้ออกไง เดินมาตรงนี้
ทำไม
อ๋ออยากมาเล่น
เอ้ย ผมไปฟาร์มกับไอ้ตัวเลเวลห้าดีกว่า ที่จะมาเสี่ยงตาย สู้กับเกาะลิง หรือไอ้ตัวที่มันโหดๆ ผมว่าผมต้องไปลองกับไอ้พวกนั้นน่ะ
เกาะลิงมันมีจุดอ่อนอยู่คือถ้าเราเหยียบดินตรงนึงมันจะทำร้ายเราไม่ได้ แต่ผมชอบผลไฟตรงนึง มันมีไอ้ก้อนๆอ่ะผมชอบมาก
ขี้
ไม่แล้วทุ่มใส่พี่ชายผมพี่ชายผมกระเด็นใส่น้ำทุกทีอ่ะคิดดู
เออแล้ว แล้วผลไฟอ่ะมันมันมี skill หนึ่ง มันเป็น skill ที่ผมเคยเอาไปหนึ่งหนึ่งกับเพื่อนผมคนนั้นนั่นคือคนที่ปลุกปั้นผมให้มาเล่น
ปูนิว ลุงนิว
บอกฟุตนั่นคือลุงนิวนั่นเอง
<laughs> ลุงนิวลุงนิว
ลุงนิว น้องผมใช้ลำแสงอะไรไม่รู้ยิงใส่ลุงนิวแล้วจากนั้นมันก็กระเด็นไปเลย แล้วลุงนิวใช้ผลอะไรนะ
คนดับเพลิง
<laughs> ผลดับเพลิง <laughs> ชอบจริงๆ อย่าไปครับพี่น้อง
ผลบูด ผลประดูตูด
เฮ้ย
เกาะกลาง
นี่ อันนี้ผมมาเกาะเดิมนะครับแล้วก็จะเซฟเกาะเดิม
โซล่าตรงผมมีคน แล้วแล้วผมยังไม่ถึงพื้นเขาน่าจะเก็บได้ตรงนั้นอ่ะ
เซฟเรียบร้อย
ผมไม่รู้นะผมมองจากการไกล
โอเคได้เวลาไปลองผลกันแล้วนะครับทุกคน
โอเคไม่มีคน อยู่ด้านบนโคตรเสียวตายังฝาด
ผมเดินติดนิดนึงนะครับเพราะว่าผมดูเครื่องน้องผมไปด้วยเพราะผมอยากลุ้นระทึกกับการลงแรงของน้องผมนะครับ มา ผลบอม
ตอนนี้ผมเหมือนเป็นนักแข่ง
โอ้โหเชด คอมโบด้วยหมัดต่อด้วยดาบ เท่
ดาเคนซิมูเลเตอร์
ปุ้ม
พี่ชายผมชอบเล่นเกมดาเคนซิมูเลเตอร์
ใช่ครับมันเป็นเกมที่สนุกมากเอ๊ะอะไรล่ะ ฉันเชื่อว่านายทำได้
ลุงนิวผมเชื่อว่าลุงนิวทำได้
จากนั้นก็ใช้หมัดต่อย เนี่ยคอมโบของผมมันจะเป็นแบบนี้แหละ แล้วก็จะสลับกันไปเรื่อยๆนะครับทุกคนอย่าดึงไปสิ
อ๋อผลระเบิดนึกว่าผลไฟ
ผลบอม
แบบผลไฟสามารถ แบบ
บินได้
กระโดดอย่างสูงแล้วก็เพี้ยงอันกลมๆที่ผมพูดไปอย่างใหญ่อะใส่แล้วมันกระเด็นไปไกลมากผมเคยใช้กับ
น้องน้องผมผลไฟเลเวลตันครับทุกคน
ยังไม่ตัน
แต่แล้วน้องผมมีทุก skin ครับทุกคน
เกือบอีก skin เดียว
ทุกคนรู้ไหมเวลาผมสุ่มผลน่ะน้องผมจะให้ผมสุ่มให้เพราะว่า
ดูทดลอง
ผมนั้นน่ะเป็นคนที่โชคดีมากแล้วผมสุ่มได้ผลดีๆตลอดแล้วแต่ผมไม่รู้ไงผมทิ้งไปตลอด นั่นน่าจะเป็นเกาะบากี้นะ ลักษณะมันเหมือนน่ะ
อ่ะผมตายแล้วผมฆ่าคนนึงได้ อ่า ผมแรงรถ
มาต่อยหน้ากระชากไอ้นี่
เอ้ยรถเก้าเอ้ยโชคดีเฉย
แกนะมึงตายไปซะ
ลองกระโดดสองทีแล้วเพียง skin ที่สองดูดิ
เลเวลไม่ถึง โอเค
อ่ะ skin หนึ่ง skin หนึ่ง
โอเคน้องผมบอกให้ลองนะครับ เว้ย skill ใหม่ <laughs> skill ใหม่
ผมชอบท่า
skill ใหม่
นี่
จุย
ผมเคยปล่อยลำแสงกลางอากาศได้ด้วย
ไม่มันชอบไงมันมันมันทำแล้วดูเท่
ถ้าผมจะเอ็นตัวไปด้านหน้าแล้วนะครับทุกคน
อ้าวไอ้นี่แตก ยังไม่ได้ ใช้ท่าเลย น้องผมไม่รู้นะครับเล่นอะไรบนเตียงผมเดี๋ยวมันก็หาย
เป็นคน เอาล่ะครับทุกคน
เฮ้ย มาตะคอกใส่หูทำไม มันปวด
พูดธรรมดา อ๋อครับทุกคนอ่ะ ถ้าเรามี
โอ้โหปล่อยผลไม่โดน
ผลอะไรเหรอ พี่ตกใจหมด
โอเคถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องโปรสองแปดศูนย์สามนะครับคลิปนี้อาจจะ เลียวทามไปนิดนึงนะครับ